ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เช้าวันนี้นะคะ พบกับครูพี่กุ้งในโยคะรุ่งอรุณค่ะ เช้าขึ้นมานะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ปลุกร่างกายให้มีความสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า ด้วยการทำโยคะยืดเหยียดเบาๆสบายนะคะ เพื่อเราจะได้มีพลังในการไปทำงาน หรือว่าปฏิบัติหน้าที่ต่างๆได้อย่างมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มการยืดเหยียดออกกำลังกายนะคะ พี่กุ้งจะชวนทุกคนนะคะ มานั่งสมาธิกันสักครู่นะคะ เพื่อให้เรามีสมาธิและก็สามารถไปเผชิญกับสิ่งที่จะเข้ามากระทบกับร่างกายเรากับจิตใจเราได้ในทุกๆวันค่ะ วิธีการนั่งสมาธินะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ นั่งในท่าสบายค่ะ สุขอาสนะ ด้วยนำเท้าซ้ายวางไว้ข้างใน และเท้าขวาวางไว้ด้านนอกนะคะ แล้วนำมือทั้งสองข้างนะคะ วางอยู่บนหัวเข่า นิ้วชี้จรดนิ้วโป้งไว้ค่ะ หลับตาลงช้าๆนะคะ หายใจเข้าให้รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าสดชื่น หายใจออกผ่อนคลาย ให้ทุกคนกลับมารับรู้ที่ลมหายใจ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจเข้าหรือหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าสดชื่น หายใจออกเบาสบาย หายใจเข้าสดชื่น หายใจออกเบาสบาย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ยกมือมาพนมเหนือกลางหน้าอกค่ะ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณจิตใจที่แข็งแรงชวนกันมาดูแลสุขภาพในเช้าวันนี้ และขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะ นมัสเตค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้นั่งสมาธิไปแล้วนะคะ การนั่งสมาธิจะทำให้จิตใจเราสงบนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ แล้วเราจะมายืดเหยียดเบาๆกันนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ ประกบกัน แล้วพลิกหงายฝ่ามือค่ะ ยืดลำตัว ยืดคอบ่าไหล่ ยืดแขน หายใจออกค่อยๆลดมือลง อีกครั้งนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดแขน พลิกหงายฝ่ามือ ยืดลำตัว ยืดหัวไหล่ หายใจออกค่อยๆลดมือลง หายใจเข้าค่ะ ยืดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกวางมือขวาไว้ด้านข้าง และค่อยๆโน้มตัวไปด้านขวานะคะ คงเปิดหน้าอกไว้นะคะ แล้วค่อยๆเอียงไปด้านขวาค่ะ เข่าซ้ายไม่ลอยนะคะ แล้วค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวางมือซ้ายลงค่ะ และค่อยๆเอียงตัวไปด้านซ้ายนะคะ ถ้างอศอกได้งอนะคะ เข่าขวาไม่ลอย ค้างไว้ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางมือลง ต่อไปนะคะ เราจะบิดตัวกันค่ะ หายใจเข้า หายใจออกนำแขนขวา มาไว้ที่ศอก มาบิด มาขัดไว้ที่หัวเข่าซ้าย มือซ้ายไว้ด้านหลังสะโพกนะคะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิดไปข้างซ้ายค่ะ หายใจออกบิดค่ะ แล้วค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ แล้วค่อยๆเอียงตัวมาด้านขวา เน้นให้หัวไหล่ใกล้กับหัวเข่าขวาเลยนะคะ แล้วเปิดหน้าอกค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ หายใจเข้ากางแขนออก หายใจออกเราจะบิดมาทางขวานะคะ มือซ้ายขัดเข่าขวา มือขวาไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายืดตัวตรงหลังตรง หายใจออกบิดไปข้างขวาค่ะ แล้วค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ยกแขนขวาขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆโน้มเอียงตัวไปด้านซ้ายโดยให้หัวไหล่ อยู่ใกล้กับหัวเข่ามากที่สุด เปิดหน้าอกไว้นะคะ แล้วค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะ หลังจากนี้ค่ะ เราจะ นั่งในท่าผีเสื้อนะคะ เพื่อเป็นการเปิดสะโพกนะคะ นำฝ่าเท้ามาประกบกันนะคะ ขยับหัวเข่าขึ้นลงขึ้นลงค่ะ ขมวท้องโก่งหลังนิดนึงนะคะ ขยับหัวเข่าค่ะ เป็นการเปิดสะโพกค่ะ และเปิดหน้าขาเพื่อทำให้การนั่งทำงานของเรานะคะ ปวดเมื่อย ลดอาการบรรเทาอาการปวดเมื่อยในขณะที่เรานั่งนานๆค่ะ ค่ะ หลังจากเปิดสะโพกด้วยท่าผีเสื้อแล้วนะคะ เราจะมายืดเหยียดขากันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ยืดขาไปด้านหน้าค่ะ ปรับสะโพกนะคะ ให้สะโพกทั้งสองข้างนั่งให้เต็มพื้นนะคะ ขายืดตรงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ งอขาขวา ให้นำฝ่าเท้ามาวางไว้ที่ต้นขาซ้ายนะคะ และปรับสะโพกอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกค่อยๆนำมือไปจับที่ปลายเท้า หน้าแข้งหรือว่าข้อเท้าไว้นะคะ หายใจเข้ายืดตัวตรงหลังตรงค่ะ หายใจออกค่อยๆพับลำตัวลงค่ะ ค่ะ พับได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ เป็นการยืดเหยียดเส้นหลังขา สะโพกและคลายหลังค่ะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ยกขาขวาค่ะ ก้าวข้ามมาอยู่ ตรงข้างนะคะ โดยนำให้หัวเข่ากับข้อเท้าตรงกันนะคะ แล้ว นำมือขวาค่ะ วางไว้หลังสะโพกนะคะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจออกนำแขนซ้ายไปโอบกอดหัวเข่าไว้ แล้วค่อยๆบิดลำตัวนะคะ แล้วค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เราจะนำขาซ้ายค่ะ มาวางไว้บนต้นขาใกล้ๆกับต้นขาขวาค่ะ ปรับสะโพกนั่งให้สะโพกเต็มทั้งสองข้างนะคะ หายใจเข้า ยกแขนขึ้น หายใจออก วางปลายจับไว้ที่ปลายเท้า ข้อเท้าหรือว่าหน้าแข้ง หายใจเข้ายืดตัวตรงหลังตรง หายใจออกพับลำตัวลงค่ะ แล้วค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ นำเท้านะคะ ไปวางไว้ตรงข้ามของหัวเข่าขวานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ มือซ้ายวางไว้ด้านหลังสะโพกนะคะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หายใจออกโอบกอดมาที่หัวเข่า แล้วบิดลำตัวไปข้างซ้ายค่ะ แล้วค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำท่าแมวกันนะคะ Cat and Cow นะคะ ให้ทุกคนค่ะ มาอยู่ในท่าคลานค่ะ คลานนะคะ หัวเข่านะคะ กว้างเท่ากับช่วงสะโพก มือทั้งสองข้างกว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่ค่ะ ตั้งปลายเท้าไว้นะคะ หายใจเข้าหย่อนท้อง เปิดหน้าอกเงยหน้า ไหล่ห่างหูค่ะ หายใจเข้า วางปลายเท้า เขม่วท้องโก่งหลัง หายใจเข้า เปิดหน้าอกเงยหน้า ไหล่ห่างหู หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลัง มองไปด้านหลัง หายใจเข้า ตั้งนิ้วเท้า หย่อนท้อง เปิดหน้าอกเงยหน้า ไหล่ห่างหูไว้ หายใจออกวางปลายเท้า โก่งหลังเขม่วท้อง มองไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าตั้งนิ้วเท้า หย่อนท้อง เปิดหน้าอกเงยหน้า หายใจออก วางปลายเท้า เขม่วท้องโก่งหลัง หายใจเข้ากลับมาอยู่ตรงกลาง ท่าแมวจะช่วยลดอาการปวดหลังได้ดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะยกเท้าซ้ายขึ้นค่ะ เกร็งไว้นะคะ แล้วยกแขนขวาขึ้นค่ะ เกร็งกระชับแกนกลางลำตัว ต้นขาหน้าท้องสะโพก และแขนไว้ แล้วเราจะค้างไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ งอปลายเท้าซ้ายขึ้นนะคะ นำมือขวาไปจับที่ปลายเท้าซ้าย แล้วค่อยๆยกเปิดสะโพกขึ้นค่ะ ดึงขาไว้นะคะ เป็นการเปิดทั้งสะโพกและหัวไหล่ เกร็งแกนกลางลำตัวเยอะๆค่ะ ค้างไว้ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ เราจะยกเท้าขวาขึ้นค่ะ กระชับต้นขาไว้นะคะ แล้วก็ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ เกร็งแกนกลางลำตัว กระชับต้นขาหน้าท้องสะโพก ค้างไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ งอปลายเท้าขวาค่ะ นำมือซ้ายไปจับไว้นะคะ และค่อยๆเปิดสะโพกค่ะยกไปเท้าขวาขึ้น เปิดหน้าอกนะคะ เกร็งค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ค่อยๆวางลง หลังจากนั้นเราจะพักในท่าเด็กนะคะ วางสะโพกติดกับส้นเท้า ยืดมือไปข้างหน้า หายใจเข้าออกตรงนี้ลึกๆค่ะ สัก5ลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก ค่ะ หลังจากนั้นเราจะกลับมานั่ง ในท่าเดิมนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกๆคน เช้าขึ้นมานะคะ ได้ออกมายืดเหยียดร่างกายนะคะ ทำให้สุขภาพเราดีนะคะ รับพลังงานชีวิตดีๆกับดวงอาทิตย์นะคะ ในเช้าวันนี้การยืดเหยียดเบาๆสบาย พร้อมเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย ก็น่าจะเพียงพอประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง และสามารถไปทำงานปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้อย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย